ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า ที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ aira จำกัดมหาชน ที่มาทำการวิเคราะห์ภาพรวมนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาคุยเรื่องสงคราม อิสราเอลกันนะครับ นะครับ แล้วก็ตอบคำถามหุ้นหลายตัว ซึ่ง ช่วงนี้จะมีลักษณะ Selective Sell ยิงหัวเป็นตัวๆไว้นะครับ ลงวันละ สิบเปอร์เซ็นต์ มีทุกวัน นะครับซึ่งท่านนักลงทุนทุกท่านสามารถตอบส่งคำถามมาได้เลยนะครับ ที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ aira จำกัดมหาชน ได้โดยตรงเลยนะครับ <coughs> เพื่อจะตอบคำถามกัน เป็นลักษณะไหน นะครับ วันนี้หุ้นกลุ่ม น้ำมันก็ฟื้นตัวขึ้นนะครับ สผ.เพราะว่า ก็อย่าง เว็บแรกสงครามก็ต้องต้อง ต้องดูนะครับ เรื่องของราคาน้ำมันซึ่งมันลงมาเยอะด้วยนะครับ ทองคำเหมือนกัน นะครับ เลยก็เลยเป็นจังหวะตีกลับกัน ค่อนข้าง คึกคักเลยนะครับ นะครับ ก็น้ำมันก็ฟื้นตัวขึ้น แต่ยังเป็นลักษณะของการ rebound นะครับ ไม่ได้ฟื้นตัวอะไร นะครับ น้ำมันมันลงมาเยอะนะครับ ก็เลยเด้งแรงแต่ก็ไม่ไม่ ไม่สวยนะครับ ขึ้นไปเกือบเกือบแปดสิบเก้าลงมาเหลือแปดสิบเจ็ด สองเหรียญเนี่ยหางยาวไปนิดนึงนะครับ แสดงว่าไม่ ไม่ใช่แล้วนะครับ ใครมีอยู่ก็เล่นเร็วๆนะครับกลุ่มน้ำมัน ทองคำโอเคมันก็ลงมาเยอะนะครับ ก็เด้งกลับแรงก็เป็นเรื่องปกติเวลาจะมีสงคราม แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนนะครับมัน ข่าวสงครามอะไรมันไม่ค่อยไม่ค่อยเกี่ยวนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ทองคำเนี่ยมันเป็นเอ่อ ทองทองกระดาษนะครับทองทองดิจิตอล นะครับมันเป็นการเทรดทองนะครับไม่ได้ไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่ต้องการ demand เต็มเต็ม ประมาณนั้นนะครับ ภาพรวมแต่ภาพรวมเรามาดูกันหน่อยหนึ่ง จะเป็นเช่นไร แนวรับเราจะอยู่ ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ นะครับ สี่ร้อยสิบสอง เป็นรูปนี้นะครับ เป็นรูป sideway down ก็ลงมาช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับตลาด oversold สุดๆ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ไอ เอส ไอ น้อยสวัสดีค่ะ เคแบงค์ ทรงโอเคเลยนะ ไม่สนใจเลยตลาดจะลงลงช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาทำท่าอยากจะขึ้นอย่างเดียวแสดงว่างบน่าจะโอเค เดี๋ยวจะประกาศวันศุกร์หน้านะครับสำหรับงบประมาณนะครับประมาณน่าจะ ครับก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เบรกได้ก็หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสองกับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ แนวรับก็หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า ARPC ก็ยังกองอยู่ที่พื้นนะครับ ยัง ยัง Negative อยู่ ยังไม่มีแววฟื้นเลย ปูนใหญ่เนี่ย ก็เหมือนกันก็ทรงเดียวกับ ไอ อาร์ พี ซี ก็คงต้องสะสมกำลังกันต่อไป ยัง ยังไม่ถึงรอบมัน ปัทมนสวัสดีค่ะ ถาม เอส ซี บี เราคุยกันแล้วนะว่าไม่เอา แว้งทุกตัวยกเว้น เอส ซี บี นะครับเพราะว่าปัญหา เอ็น พี แอล เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มขึ้น นะครับแล้วก็ เปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง peak กับ peak เอส ซี บี ลงจาก peak มาเนี่ยทั้งหมด ตอนนี้ก็ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดู K-Bank K-Bank ลงมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บางช่วงลงไปถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้น K-Bank ลงมาได้เยอะกว่า ในเรื่อง ปัญหาเดียวกันสภาพเดียวกันเลยเอานำมา compare กันนะครับ ถาม ทู ไม่มี ก็แนวรับอยู่นี่นะครับ หกบาทหกสิบห้า หกบาทประมาณนี้ครับ หกบาทห้าสิบถึงบาทหกบาทหกสิบ ยังไม่มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเลยนะครับหลังจากที่ควบรวมกับ ดี แท็ก คุณธนันท์สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณมันนีแชร์แล้วนะครับขอบคุณมากนะครับ ถาม เจ เอ็ม ที ไม่เอา จะเป็น เล่นเด้งก็ไม่น่าเอานะครับ เวลาเขาลงเนี่ยเขาลง ลงจริงจังมากนะ เจ เอ็ม ที เนี่ยช่วงที่ผ่านมาลงจากเจ็ดสิบเนี่ยลงแบบจริงจังมากนะครับ อย่าเพิ่งยุ่ง ต้อง stop loss ไปแล้วนะครับตอนแรกก็ทรงสวยนะ แต่แบบ ออกมาแล้ว ทำไมเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้ลงแรงมาก ลงทั้งกลุ่มเลยเจมาร์ทด้วย นะครับ ตลาดก็ยัง ยังบ่อรักเออ อืม รอบนี้ลงหนักมากนะครับ ตลาดหุ้นไทย อืม ก็ ตลาดก็ไม่ได้ตกใจในเรื่องของ อิสราเอลอะไรมากมายนะครับ มันวันนี้มันหยุดหมดเลย ฮ่องกง โอเค ไม่มีอะไรแล้ว จะเจออีกทีวันพุธนะครับ โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่ใช่แค่ชัวร์เชื่อ